ตอนนี้ Roblox สามารถทำงานใน map และได้รายได้มาใช้จริงๆ คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังครับ นี่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด notification ด้วยนะ ถ้าไม่กดครบทุกช่องนี้ช่องฉันจะปลิวหายแน่ ดังนั้นกดคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะ เผื่อค่าข้าวและมัทฉะที่แสนอร่อยของฉันหรือ Super Thanks เป็นกำลังใจมาได้นะจะยินดีมาก ถ้างั้น กดไลค์ด้วย เมื่อวันพุธที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา IKEA ได้มาเยือนบน Roblox โดย IKEA ได้สร้าง map ใน Roblox ขึ้นมาที่ได้จำลองห้างขึ้นมาเหมือนได้อยู่ในห้างจริงๆของเขาโดยเฉพาะ ซึ่ง IKEA ได้มีการเปิดรับสมัครพนักงาน Co-worker มาดูแลในฉบับ Roblox ซึ่งคอนเซ็ปต์แปลกๆดีนะครับ โดยในการเป็นพนักงานใน IKEA จะต้องมีอายุประมาณ สิบแปด ปีขึ้นไปที่จะสามารถทำงานเป็นพนักงานได้ใน IKEA แบบฉบับ Roblox เฉพาะสหราชอาณาจักรและ The Republic of Ireland และซึ่งมากกว่านั้นการที่เป็นพนักงาน IKEA ใน Roblox ต้องบอกเลยว่ามีรายได้จริงๆด้วย โดยในรายได้นะครับค่าแรงจะมีเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ปอนด์หรือตกราวๆประมาณ หกร้อยสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง บาทไทย ตามเวลาที่ผมเช็คดูมาใน Google ผมบอกเลยว่าเยอะมากสำหรับชาวไทยอย่างเราๆโคตรดีมากแบบตะโกน อย่างไรก็ตามนะครับการรับสมัครพนักงานจะปิดรับถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษและไอร์แลนด์ ใครที่เป็นคนไทยมีวีซ่าหรือพาสปอร์ตของ ยู เค หรือไอร์แลนด์ก็น่าจะสามารถทำได้ครับ ส่วนการเปิดตัวของ IKEA ฉบับ Roblox นั้นจะเปิดในช่วงประมาณสัก ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ เอาจริงนะครับทุกคนถ้าคิดว่าไทยทำได้สมมติว่า ห้า ชั่วโมงก็คุ้มค่าครองชีพมากๆจริงๆครับ ถ้ามีแบบนี้ก็น่าจะดีมาก แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรกับ IKEA ฉบับ Roblox ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือหา map สนุกๆเพิ่มเติม ขอหน้าจอสองทีกดบวกและกระดิ่ง